สวรรค์หรือนรกอยู่ในหัวใจนี้ ทั้งชั่วดีอยู่ที่คิดกระทำหนา พระจี้ฮุกคืนนี้จะนำพา เอี้ยเสงมานั่งพุ่มบัวไปด้วยกัน เอี้ยเสง
ครับ
เจ้าพร้อมจะเดินทางไปขุมนรกในยมโลกพร้อมกับข้าหรือไม่
พร้อมขอรับพระอาจารย์จี้กง ว่าแต่ท่านอาจารย์บอกจะไปท่องเที่ยวยมโลก แล้วม้าเทพหรือฐานบัวที่จะใช้เป็นพาหนะในการเดินทางอยู่ไหนแล้วขอรับ
เอี้ยเซง
ครับ
การเรียกพาหนะเพื่อเดินทางไปขุมนรก แสดงว่าผู้เรียกคิดว่าขุมนรกมีทางไป ที่จริงขุมนรกไม่มีทางไป
อ้าว แล้วถ้ากระผมอยากไปแล้วขอรับพระอาจารย์จี้กง
เจ้าก็จงเลิกทำตัวให้เป็นทาสความโลภโกรธหลง แล้วเจ้าจะไปได้โดยไม่ต้องใช้พาหนะใดๆเลยเอี้ยเซง
ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก